หากระไดสี่หาแนง โคนใหม่ก็ ไปทางนี้ที่ละเฮ้ยเจ้าคือขึ้นไปพุ่น จะบ่ได้หาบ่ขางนี่นะบ่มีบ่ เป็นไม้เบิดเลย โอ้ยสร้างกับบ่พ่อเฮ็ดปวกเนาะทุกคน สิเลย โอ้ยเป็นไม้เบิดแล้วอันนั้นน่ะ
ย่างไปทาเบื้องนี้เด้อ
แหนงมันเด้นะแหนงน้อยๆก่อนนี่
เบิ่งก็จะไปเกาะเอากอเบื้อง
แหนงมันนั่นน้อยๆก็เอาโลเถอะน้ำไม้ไผ่นะแซ่บแกงแซ่บ มันหักบ่มีแหนงอึดเลยทุกคนเลย ฮะ
ที่บ่มีคนไปอะนะเรื่องแม่นี้
หมูสิไปลอยไปพี่สัง
ว่ายังน้ำมันบ่ได้
ปีงจับ เพิ่นมาใส่เบ็ดวางหันปีงจับเพิ่น เฮ็ดปวกเอ้ยเฮ็ดปวกหาในมือเฮ็ดปวกกันนะทุกคน บ่เห็นมีหน่อหมอกหน่อไม้ มืดอึมครึมอยู่เป็นตะยานเนาะทุกคน เฮ้บ่มีหน่อไม้ก็มันน่ะ ขอเลยสิไปน้ำจะได้ซะ
มาอยู่เบื้องนั้นแล้วผมก็เอาขึ้นไป
เราขามพังไปทางคนนะทุกคน
ย่างไปท่าทางบุ
ฮะ
แตนบุย่างไปทางหน้า ไปท่าบนไปแตนบุ ไปก็หลอกไปพูดเลย
น้ำไม้อันมันอึดมันบ่คือน้ำไม้กระสะ น้ำไม้ไผ่นะอึดบ่ได้มาหาสิบปีเลย ร้อยวันพันปีเราบ่ได้มาหา มันหกได้ทุกคน อ่าตะกี้คือบ่ได้หกแนวนี้เฮ้ย ฮะ คือหกกระดอแท้ เฮ้ย หกเป็นตะยาน คนลูกวูบวาบวูบวาบเลยแหละสจิวนะ คันว่าขาวมองหกนะ
เล่นเลย มันบ่เล่นปลูกเลย
นี่นะ มาข่าวยังก่อนนี่จะใส่นะ
หอมทาสโน
หอมผัสนุสิบสาม เฮาคุมหยามาได้ทุกคนเอ้ยมองไหน
ตกน้
เฮาปลูกทุดินเฮาบัดปลูกในขอบป่าให้นี่นะ <laughs> สิได้ เฮ้อ หนูกินเบิดเราไปจักข่าวก็ได้ ไปทุกคนไปหาหน่อไม้มีไฟบ่เฮ้ย มีไฟบ่นี่ มีบ่ หลังจากขึ้นแต่ปิดทุดินโลกทุดินเฮาก็สิพากันไปหาก้อนหน่อไม้ สองมือเฮ็ดนี่เลย เฮ็ดปวกเฮ็ดเปลือกออกได้
อ๋อหน่อไม้ ไม้ตัวนี้
ใส่
ไม่ตอก
หน่อไม้ไผ่
แต่ละมันขาด
อันเด้ อ่ะมันก็เป็นของซุมเฮาได้ อ่ามาพักใส่เฮ้ย นี่นะพักใส่ โอ้ยเอาบ่เฮ้ย ฮะเอาผัดไปอย่างเซยอยู่
ใส่กันย่างไม่ใช่
ฮะ หมากมันแก่เลยเด้อเธอ มันอืดนะเฮ้ย
แถวนั้นมีหลายที่นี่
น่ะหาก็ได้หน่อเดียวแล้วไม้ไผ่ป่ามันสิเป็นมันๆนะนี่ทุกคนนี่เด้ มันสิบ่เป็นคนคือน้ำไม้กระสะน้ำไม้กระสะมันเป็นคนนี่ มันกะสวยแล้วแต่ว่าเฮายังมาหากินอยู่ตอนนี้นะ หาเบิ่งอันเหี่ยวนิดหน่อยมันก็เอาโลดแหนงนิดหน่อยเนี่ยมันน่ะ ฮะ
ขอจะบ่ถึงเลยป่า
มันต้องคอกอยาวบ่ นี่น่ะแหนงน้อยๆนี่ แหนงแบบนี้แล้วอ่อนนี่ ทุกคน แหนงหน่อไม้ เออ หาแหนมเฮ็ดปวกน้ำ โอ้ยยังมีหน่ออยู่เด้อเฮ้ย นี่นะหน่อตั้งดินน่ะ ฮักเอาบ่อนอันก็จะตัดไม้นะทุกคนมันโป่งไม้เอาหน่อย หาหน่อไม้ไผ่ป่า ฮักเอาอันโตบ่องก็เจ้าตัดไม้นะก็เอาเด้อเฮ้ยหมองมันโป่งโตมันโป่งไม้นะ ก็อ่อนดีอยู่เด้ อ่อนอยู่เด้ทุกคน แต่ว่าเจ้าว่าสบีหาหน่อไม้ในกอแกงถ่านแล้วบ่จัก เพราะว่าอันเพื่อเขาปิดถั่วดินแล้วนะทุกคนเพื่อเขามาหามันก็แบบมันสวยเลยเนาะ เห็นแต่เฮิงเลยนะ เจ้าว่าสบีเอาหน่อไม้ในกอแกงถ่าเลย ฮะ ฮักเอาเอาแล้วแหละลายกันเลย นี่นะเฮ้ยตัวนี้เอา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 มีดพันเอาเนาะ นะทุกคนมันอยู่ริมห้วยแบบนี้นะนี่เห็นไหม เบิ่งหาเบิ่งแหนงมันก่อนนี่ ขั้นนมขั้นไม้ที่ก็จะตัดไม้นะมันก็โบโป่งขั้นเป็นไม้แบบตัดเก่าแล้วมันก็โป่งนะทุกคนเลย แหนงลายอยู่เด้อเฮ้ยนี่นะสามสี่ห้าหกเหี่ยวผู้ใด พอนใหม่พัดไปทางนั้นเลย โอ้ นี่นะลายอยู่เหี่ยวมันน่ะ แล้วก็มีพ่อหน่อเด้ทุกคน เดี๋ยวจะ อุ้ยย่ามมันยังมีหน่ออยู่ เจ้าขึ้นมาบ่ได้ดอกเจ้าสิมาทางข่อยนั่นมันในนี่มันสั้น หน่อ หน่อก็เอามีดปาดเอ้าคงบ่ได้เอาเสียมมาเนาะ บ่ได้ยากเลย โอ้ย ยังมีหน่อเสย แต่ว่าแหนงกะลายอยู่ มันทำอยู่สูงอันนี้ซะ
นอกเลยจะบอก ต้องแดงมันลายอันนี้
เออลายกะเกาะโลด
ไม่ก็พัดมาได้
เอออันนั้นแหละแห้งอ่อน ทอนใหม่ก็อยู่สุดทางผู้ แหนงปงใหม่นะแห้งอ่อนคักนะ อยู่นี่ก็ลายพอดีเป็นซ้ำนิ้วมือนี่นะ พอดีอันซ้ำนิ้วมือนี่ก็เอาโลด แห้งอ่อน พอนใหม่ไปฝั่งนั่น ไพ่ปัดมาใส่มองในนี่นะเฮ้ย นี่นะก็จะใส่มองมีปูมีปลาพี่สังได้มีแต่บ่อนคนใส่รัดเอา ซุมเซาจิ้วละใส่ตอนอยู่หินสูงผู้บ่มีเด้อปลามันก็ถือมองก็เจ้าเบิดเลยเนาะ
มองใหญ่
เด้
โอ้ยมองก็ทิ่ม
โอ้ยถิ่มก็จักว่าถือบ่จ้าเคยยามังดูฮะ ตอนนี้มันก็จะเป็นสิบสิบสองโมงบ่ายโมงฮะ พี่เฮ้ย อยู่ทางนี้กันแล้วจ้าจะขวมไปยัง
โอ้ยมันความไปอยู่เอาไปที่ก่อน
โอ้ยไม่คันกอก็เจ้าฮักทีเดียวก็เจ้าถิ่ม
โอ้ที่มาเกาะ
หึ กอห้องบันได
ที่เรามาหามันโอ้หน่าเหี่ยวนะ เบื้องเจ้าเนาะ
มามาหาอยู่เบื้องเดียวอย่าขวมไปขวมมา เฮ้ย
เอาตรงนี้ก็
ขวมไปขวมมาอยู่
มันเลยความไป
มันมันได้นะไม่เนี่ย สมัยตะกี้นะพักกันกินข้าวนะ บ่ให้ข้าวติดมือนะรูปหน่อไม้อันนี้แหละ เอามือรูปหน่อไม้เพราะว่ามันมันเปลือกมันมันเด้ เปลือกมันจะเป็นน้ำมันนะ
น้อยเบื้องเจ้าลายกลัวเนาะ
เอามาได้ไหมมาก้อนได้ไหม อุ้ยแล่นไปแล่นมาอยู่พี่น่ะเต็มอยู่แหนงหน่อไม้นะ แล่นไปข้างนั่น หาหน่อไม้หาข้างเดียวกับพ่อบ่ต้องแล่นพุ่นแล่นพี่ เขาก็ฮักเอาตัวข่อยฮักได้แหละ น่ะลายอยู่ได้แหนงมันนะมาก็เอา ก็ปวดปวดปวดนี่ก็เต็มตาเลยเฮ้ย หั่นน่ะอ้า เด้ ย่านตกขวยได้ทุกคนเลย มันจะแข็งนะตัวนี้ อึ๊บ น้ำไหม้มันอันมันโป่งไหม้แล้วมันจะเป็นสีดำแนวนี้ได้ น้ำไหม้ดำน้ำไหม้ดำ เด้ หักตัวได้คอยหักได้คอยก็หักตัวได้หักบ่ได้ก็บ่ได้หักแล้วเหรอบ่ถึงเนาะ นี่ทุกคน เป็นมันเด้ ตะกี้นะพากันสิกินข้าวนั้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่อูแล้วพาเห็ดนะเอามือลูบอันนี้ เอามือลูบเปลือกหน่อไม้ซะก่อนเพราะว่าข้าวเหนียวจะบ่ติดมือนะทุกคนมันเป็นมันเด้ เป็นมันมัน เอาขอไปทิ่มมีดใส่เนาะบัดนี้คือบ่เห็นมีด หน่อไม้ไผ่ สวยๆงามๆทุกคนมันจะเป็นเรียบๆแบบนี้แล้วไม้กระสามันจะมีขน พรใหม่ก็เอา เออเอาโลด เหี่ยว
มา
มันก็บ่ได้ร้ายเกินดอก หน่อไม้ก็ เลยแกงนี้จะว่ามี น้ำกัน น้ำบกแห้ง แต่ว่าบ่มีปลา
มันขึ้นเลยนะมันแห้งบกแห้งกว่านี้
ฮะ
แห้งบกแห้งกว่านี้
เบิดเลย
นี่โกน มันอยู่ลุ่มผมข้ามลงไป
เออ เด้สองสามอันก็เอา จะเห็นอยู่ ตัดสวนหญ้าบ่ตัดสวนนั่นมันสวน
ลงเจ้า
อ้าตัดแต่หึงเนาะยังบ่แล้วอยู่เบิดเลย เดี๋ยวหลายในยังเติบ สาม สี่ห้าแหนงค่ะทุกคน เอาเต็มกระตาแล้วก็จะพากันมื้อนี่นะแต่ว่าสบีน่ะนะจะจักว่าแกงไว้ถะแกงหน่อไม้ได้กอแล้วบ่จักเฮานานเมื่อ เพื่อสิได้กินนะเฮ้ยจะว่าเราแกงในกอแล้วบ่ โอ้พออันใหม่กำลังเกาะเอาหน่อไม้ เหี่ยวมัน ใครในเกาะง่ายอยู่ต้นนั้นถึงบ่ ผู้ เออบ่แล้วตัวผู้ บ่ถึงเนาะ อีกแหนงหนึ่งได้อเหี่ยวหนึ่งนะบ่ถึงเลยเนาะ ซ้อมก่อนทุกคน พอดีถูกแกงเออก็เอาโลด ต้มกินก็ได้สิว่าแต่ถูกแกงไปซัง ต้มกินมันก็อ่อนคือกันแหละ แข็งบ่เฮ้ย <laughs> เออมันเป็นไม้แล้วเนาะ บ่เอาซะมันเป็นไม้แล้ว เป็นไม้แล้ว เป็นไม้จนแข็งนะ หิวข้าวอะไรก็ปานนั่นได้บัดนี้นะ หิวข้าวมักถั่วดินก็ยังอยู่ไห้หน้าผู้นั้นเอาขึ้นถ้าเอาขึ้นบาทเดียวทุกคนเอ้ย หน่อไม้ใหญ่แห้งมันน่ะเอาไว้เห็นไม้ตอกขาวผู้ทุกคนเห็นบ่ หน่อไม้ใหญ่หน่อไม้ใหญ่นะ หิวข้าวแล้วทุกคนนี่ซ้อมแล้วแล้วก็หาเลาะนี่เมื่อนี่นะเฮ้ย แล้วก็สิได้พากันขึ้นเมื่อแล้วเด้อทุกคน หน่อไม้ก็ได้หลายเติบอยู่นะทุกคนคะนี่ นี่ สบีก็สิคล้องแล้วเพราะว่าเพิ่นนัดกับเพิ่นว่าสิแกงหน่อไม้เนาะแต่ว่าตอนนี้มันก็สวยแล้วทุกคนเป็นอาจจะสิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วยังบ่ได้หน่อไม้งามงามมึงนี่ หน่อไม้ไผ่ป่าเด้อทุกคนงามแฮง ต้องแล้วไปเราขอสิไปสอบนะทุกคนจะขออนุญาตสอบหน่อไม้ก็เด้อทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฟ้าวเนาะหิวข้าวแห้งนะทุกคนค่ะยังอยู่ป่าหน่อไม้เพราะวันใหม่ก็อยู่พูจิ๊บก็สิได้ขอจบคลิปไว้สำนี้ซะก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบายค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า